สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวอย่างตอนที่ 114 ของสำนักถังเลิศภพจบแดนนะครับ เริ่มฉากแรกฮั่วหวีเฮาประสานร่างกับหญ้าน้ำแข็งลึกลับแปดเหลี่ยม อายุ 100,000 ปี และด้วยวงแหวนวิญญาณ 14 วง จึงทำให้พลังของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก และฉากต่อมาฮั่วหวีเฮาได้บุกเข้าไปในสำนักห่าวเทียน เพื่อต่อสู้กับราชาวานอนไททัน เริ่มเรื่องหลังจากฮั่วหวีเฮาเสร็จสิ้นการทดลองวิญญาณ เขาและเป้ยเป้ยเดินทางมาถึงป่าอาทิตย์อัสดง และได้เข้าสู่บ่อน้ำพุทลาสองขั้วแห่งน้ำแข็งและไฟฮั่วหวีเฮามาที่นี่ในครั้งนี้เพื่อช่วยเหลือเป้ยเป้ยค้นหาพืชสองชนิดที่สามารถรักษาโรคของถังยาได้ หลังจากได้รับคำตอบฮั่วหวีเฮาเตรียมตัวออกเดินทาง แต่ในขณะนั้นหญ้าน้ำแข็งลึกลับแปดเหลี่ยม อายุ 100,000 ปี ได้เรียกฮั่วหวีเฮาออกมา มันต้องการที่จะถูกสังเวยให้กับฮั่วหวีเฮาเพื่อที่จะกลายเป็นวิญญาณของฮั่วหวีเฮาความคิดนี้ทำให้สมุนไพรอมตะอายุ 100,000 ปีที่นี่ตกตะลึงทันที ไม่เพียงแต่พวกมันเท่านั้น แต่ฮั่วหวีเฮาก็ตกตะลึงเช่นกัน ข้าไม่คาดคิดว่าการมาถึงครั้งนี้จะนำมาซึ่งความประหลาดใจที่น่ายินดีเช่นนี้ สัตว์วิญญาณได้มาเยือนประตูบ้านข้าแล้ว เหตุผลที่หญ้าน้ำแข็งลึกลับแปดเหลี่ยม อายุ 100,000 ปี ได้เสนอตัวการเสียสละ ส่วนใหญ่เป็นเพราะเขาได้เห็นสภาพของจักรพรรดิหิมะในครั้งล่าสุด เขายังคงมีสติอยู่ หลังจากกลายเป็นวิญญาณ เขายังได้เรียนรู้จากจักรพรรดิหิมะอีกด้วย การติดตามฮั่วหวีเฮาอาจทำให้เขามีชีวิตนิรันดร์ เขาจึงอยากลองดู ไม่ช้าก็เร็ว การอยู่ที่นี่จะทำให้เขากลายเป็นวงแหวนวิญญาณของมนุษย์ แล้วทำไมไม่ลองเสี่ยงกับฮั่วหวีเฮาดูล่ะ บางทีเขาอาจจะหนีออกจากโลกนี้ และเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างแท้จริง ดังนั้นหญ้าน้ำแข็งลึกลับแปดเหลี่ยม อายุ 100,000 ปี จึงเริ่มการสร้างสายสัมพันธ์กับฮั่วหวีเฮาฮั่วหวีเฮาประสานร่างเข้ากับหญ้าน้ำแข็งลึกลับแปดเหลี่ยม พอหญ้าน้ำแข็งลึกลับแปดเหลี่ยมประสานร่างเข้ากับฮั่วหวีเฮาโดยสมัครใจ กระบวนการทำสัญญาวิญญาณทั้งหมดจึงราบรื่นอย่างน่าอัศจรรย์ ไม่นาน หลังจากนั้นวิญญาณดวงที่ 4 ของฮั่วหวีเฮาก็ถือกำเนิดขึ้น หลังจากการประสานร่างวิญญาณของจักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งของฮั่วหวีเฮาได้รับวงแหวนวิญญาณ 200,000 ปีทำให้วิญญาณดวงที่ 2 ของฮั่วหวีเฮาได้รับวงแหวนวิญญาณ 7 วงแล้ว และสัตว์วิญญาณ 100,000 ปี ก็จะผลิตกระดูกวิญญาณออกมาเสมอ แม้แต่สัตว์วิญญาณประเภทพืชก็ไม่มีข้อยกเว้นหญ้าน้ำแข็งลึกลับแปดเหลี่ยม มอบกระดูกวิญญาณขาขวาอายุ 100,000 ปี ให้กับฮั่วหวีเฮากระดูกวิญญาณนี้มอบความสามารถของกระดูกวิญญาณอันทรงพลังสองอย่างให้กับฮั่วหวีเฮาการรวมความสามารถของวงแหวนวิญญาณฮั่วหวีเฮามีทักษะวิญญาณอายุ100,000 ปี4ดวงพลังน้ำแข็งอันทรงพลังตอนนี้วิญญาณการต่อสู้2ดวงของฮั่วหวีเฮาแต่ละดวงมีวงแหวนวิญญาณ7วงรวมวงแหวนวิญญาณของฮั่วหวีเฮาตอนนี้มีทั้งหมด14วงสิ่งนี้ทำให้ฮั่วหวีเฮามีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับราชทินานามพรหมยุทธ์ระดับที่ 95 และตอนนี้ฮั่วหวีเฮามีกระดูกวิญญาณจำนวนมหาศาลตอนนี้มีถึง6ชิ้นแล้ว เมื่อมองดูโลกของผู้ฝึกวิญญาณทั้งหมดล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งสิ้นเขาทรงพลังยิ่งกว่าถังซานในตอนนั้นเสียอีกหลังจากการผสานพลังเสร็จสิ้นเราจะเห็นหญ้าน้ำแข็งแปดเหลี่ยมอยู่ข้างๆฮั่วหวีเฮาวิญญาณหญ้าน้ำแข็งลึกลับแปดเหลี่ยมขนาดเล็กปรากฏขึ้นในขนาดนี้พลังของฮั่วหวีเฮาเพิ่มขึ้นอย่างมากจากนั้นหลังจากอำลาเป้ยเป้ยแล้วเขาก็เข้าสู่สำนักห้าวเทียนเพียงลำพังเขามายังสำนักห้าวเทียนเพื่อพบกับหวังตงเอ๋อ เมื่อฮั่วหวีเฮาเข้ามาในสำนักห้าวเทียนเป็นครั้งแรกเขาถูกศิษย์สำนักห้าวเทียนขัดขวาง และแต่ละคนถือค้อนห้าวเทียนปิดกั้นฮั่วหวีเฮาไว้ด้านนอกพวกเขาแสดงความไม่พอใจต่อฮั่วหวีเฮาเจ้าทำร้ายท่านชายน้อยของพวกเราอย่างร้ายแรงเจ้ากล้าดีอย่างไรที่มายังสำนักห้าวเทียนอีกครั้งในขณะนั้นผู้นำคนที่สองของสำนักห้าวเทียนราชาวานอนไททันก็ปรากฏตัวขึ้น เขาปฏิเสธที่จะให้ฮั่วหวีเฮาพบกับหวังตงเอ๋อทันทีเมื่อเผชิญกับการปฏิเสธอย่างเย็นชาของราชาวานอนไททันในที่สุดคำขอด้วยความเคารพของฮั่วหวีเฮาก็นำไปสู่การคุกเข่าเมื่อราชาวานอนไททันเสนอเงื่อนไขว่าเอาชนะข้าเพื่อพบนางแสงสีทองกุหลาบสว่างวาบในดวงตาของฮั่วหวีเฮาเขาเปิดใช้งานวงแหวนวิญญาณอายุ100,000 ปีที่เพิ่งได้รับทันทีและต่อสู้กับราชาวานอนไททัน อย่างไรก็ตามหวังตงเอ๋อไม่ได้อยู่ในสำนักห้าวเทียนแล้วในเวลานี้ นางปลุกพลังสำเร็จแต่นางสูญเสียความทรงจำและลืมฮั่วหวีเฮาไปแล้วขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ EP หน้าครับ